สวัสดีจ้า มามื้อนี้แม่หอมสิพามากินต้มมาม่าพี่น้องแม่หอมหาแต่ฮอดเรือน <laughs> แม่หอมหาแต่ฮอดบ้านทุกคน มาแม่หอมสิพาพากินต้มมาม่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยแม่หอมเมื่อยหลาย บ่ายสองครึ่งเหรอ เบิ่งหม้อบักใหญ่บักเตอพี่น้องมา แม่หอมก็สิเทใส่นี่เลย ป๊าดที่โทษพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้สิกินเหลือ มาม่ารสจัด เดี๋ยวแม่หอมเอากระดาษก่อน มาจ้ะมามามา แม่หอมต้มใส่ไข่แม่หอมจานแม่หอมบ่อิ่มแม่หอมใส่ไข่สามหน่วยพี่น้อง <laughs> มันสิไปเหลือบ่ความอ้วน ก็ใส่ผักพร้อมทุกคนใส่ผักพร้อมใส่ไข่ ไปซื้อไข่มา ใส่ไข่บ่ใส่ลูกชิ้น แม่หอมมีลูกชิ้นอยู่แม่หอมมันเลยบ่ใส่แม่หอมฟ้าว <laughs> ใส่ไข่เอา ยายจันหอมไปซื้อ ลูกโป่งมาพี่น้อง มาเป่าติดปีใหม่ เป่าติดปีใหม่ ปีใหม่มีเล่นกัน แต่ว่าวันเสาร์นี่เผาลีน่าก็สิมาอยู่ แล้วแม่หอมก็ซื้อไว้ซื้อแล้วพี่น้องแต่ว่าก็อีกเป็นเดือน อีกเดือนกว่า อืม โดนๆกินเที่ยนึงก็ ไคแหน่อยู่เดะพี่น้องต้มมาม่าก็ได้ คันต้มแต่มาม่าวิตามินมันก็บ่มีเนาะจ้ะทุกคน บ่ทันได้เข้าไปตอบคอมเมนต์อยู่พี่น้องเอ้ยไปช้าแหน่กะ อันนั้นเด้อแต่ว่าไปอยู่นั่นแหละ <laughs> แต่ว่าหั้งช้าแหน่แม่หอมก็ยากยากเดี๋ยวนี้พี่น้อง
Like these Ukrainians hit by the state missile didn't have Russians in it. This house has an
แม่อะแม่หอมอาศัยตื่นเช้าเอาทุกคนไปหาหมู่น่ะคันสวยมาแม่หอมก็บ่ได้อยู่บ้าน บัดนี้ซั่วสิกลับมา ซั่วสิกลับมาฮอดบ้านเราก็สองทุ่มสามทุ่มทุกคน อืม สองทุ่มสามทุ่ม อันนี้ก็หาแต่ฮอดเรือนอันนี้ก็ สิสองทุ่มครึ่งแล้วแหมพี่น้องคันแม่นเมืองไทยเราเดะเนี่ย เพิ่นห่าลางคนก็สินอนแล้วเนาะบ้านเรานอนแต่วัน แม่มนเพิ่นก็สิขึ้นแล้วล่ะแต่แม่หอมอัดคลิปก่อนแม่หอมจั่งสิไปเพิ่นทบเอา ทบเอาพี่น้อง คิดนำกันเนาะคิดนำกันอีหลีล่ะ อยากให้เพิ่นผ่านเร็วเร็ว แม่มนขึ้นแม่หอมก็อยู่ข้างนอก
Part of the task of surrendering Ukraine.
แต่แม่ไก่อั่น เลานั่นก็บ่ทันได้ <laughs> ไปให้เลาอยู่ กินแล้วก่อนจั่งสิไปความหิว เลี่ยงกิน <laughs> เลี่ยงใหญ่เลี่ยงตายเลี่ยงเล็กพี่น้อง <laughs> จิตจ่อยลงว่าหั้นก็แม่นลอง คันแม่หอมไป เอฟ ซี แม่หอมก็คอมเมนต์ เซ็นบ่ได้เนาะจ้ะเนาะได้ไปแต่สติกเกอร์ โตแท้แม่หอมก็เบิ่งหนังจีนเสยพู้นล่ะ <laughs> มันนำข่าวพอดีแหมพี่น้อง เนื้อไข่ ไข่สองหน่วยแม่หอมย้านบ่อิ่ม โอ๊ยไข่สามหน่วย ไคตั่วบ่คือเมืองไทยเรา เมืองไทยเราลูกผัวก็กินนำ อันนี้ลูกผัวบ่เลาบ่กินนำเลากินบ่เป็นต้มมาม่า มาฮอดบ้านก็สั่นใส่ข้าว กินขนมปังก็สิเป็นหยังพี่น้องเอ๋ยมันบ่แล้วดอก
That's really great. It's so smooth.
มื้ออื่นแม่หอมสิไป อั่น บ้านสวนพี่น้องจักสิได้กลับมาตามตอนใด
Today's Prime Minister announces two point three billion euros to help the Israel next year. Uh, the overcoming workflows for the U K banking and negotiations. The U K central bank has on the euro debt to two hundred twenty-three million dollars. The third biggest finance Hello, I'm Lucy Hopkins. The car
มื้ออื่นแม่หอมสิไป อั่น บ้านสวนพี่น้องจักสิได้กลับมาตามตอนใด อ๋อ พ้องเผ็ดพี่น้องเอ้ย แม่หอมใส่เพิ่มพริก ใส่พริกเพิ่ม เออ โอ้ โอ้ย มันฮ้อนพี่น้อง มันฮ้อนแม่หอมตักออกก่อน อืม คันสิมาอั่นอาศัยตอบคอมเมนต์ตอนเช้านี่โอ้ยยากอยู่พี่น้องแม่หอมอาศัยตื่นดึกลุกเช้าเอาตีหนึ่ง ตีหนึ่งครึ่ง แม่หอมตื่นนะตื่นก็ ฟ้าวหาหมู่ ก็ก็บ่ได้คิดปานใดเดะพี่น้องแต่ว่าหั้นยามตื่นแม่หอมส่ำนั้นแต่บัดนี้แม่หอมสิมานอนต่อเดะ สิมาหลับอีกเทื่อหนึ่งสองหกโมงตีห้าจั่งซี้แหม แม่หอมก็ไปบัดแม่หอมก็บ่ได้ไปหาหมู่ใหม่ดอกจ้ะ เพราะว่าหยังตั้งแต่คันแม่นสมมุติว่าเราไปให้หมู่ เต็มร้อยจั่งซี้ก็ ก็ได้ใช้เวลาเนาะจ้ะเนาะทุกคนแต่ว่าคันแม่หอมก็อยากไปให้หมู่เต็มเต็ม
October the seventh, two thousand twenty-three itself, the day of the massacre, uh, last year. And sadly, it's become
เราอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
And Sergeant Tamer Osman
เราอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วเราก็อยากไป
Qais, twenty-one years old, from Kfar
แบบ เต็มเต็มนะพี่น้องบ่มีเวลาแม่หอมก็
Yasif.
สิบ่เข้าไปคันแม่นเวลาแม่แม่หอมว่างยามมื้อแลงยามคืนจั่งซี้แม่หอมก็สิมักไปให้หมู่แหม
He fell in battle in the north Uh, the military campaign of many, but the war has exacted a very heavy price. Our hearts are with the bereaved families.
ยามวันจั่งซี้แม่ หอมก็บ่ว่างเนาะจะไปมาแล้วแท้แท้
May their memories be blessed.
ไปซุมื้อพี่น้องไปซุมื้อ มันบ่ออกไปย่างออกกำลังกายก็ไปขี่รถเล่นโอ้ยแม่หอมก็เมื่อยห่าลางเที่ยขี้คร้าน
Now to the ceasefire agreement, as you know,
แต่ว่าก็ได้ไปคือเก่าพี่น้อง
uh, the agreement in Lebanon came into effect this morning.
ห่าลางเที่ยคัน อยู่แต่บ้านหลายก็ เซ็งจั่งซี้นะพ่อใหญ่ก็ว่าปะออกนอกบ้านจั่งซี้
Uh, and from Israel's perspective, we certainly will adhere to the agreement, as the Prime Minister has made very clear in Lebanon, uh, the ceasefire depends
ตอนคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคน มื้อนี้แม่หอมก็มากินมาม่า <laughs> มากินมาม่าพี่น้อง
Will resolve enforcement. That's where these agreements have fallen
มันก็แซ่บอยู่เดะห่าลางเที่ยโดนโดนเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
Will respond forcefully
จากกดคนกดแชร์กดไลค์กดหัวใจให้แม่หอมแหน่เด้อจ้าบ๊ายบายทุกคนสวัสดีจ้า
any violation. The U S is Israel maintains.